สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้ด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มาสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดสองนะครับ แล้วก็ชุดสามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สองหรือสามดีครับติ๊กตอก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  พอเสร็จเราก็เลือกไปเลยนะครับสำหรับชุดที่หนึ่งนะครับสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องจิตใจโฟนิดนึงแล้วก็ศึกษาบริบทของเป้าหมายให้เป็นหน่อยแล้วก็ใจเย็นนิดนึงและสิ่งที่คุณปังมากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ชุดที่สองมานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อกับคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นและปังขึ้นนะครับ คุณต้องจิตใจเข้มแข็งนิดนึงครับ แล้วก็ รู้จักที่จะทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงแล้วก็คิดดีทำดีพูดดีนิดนึงนะครับและสิ่งที่คุณปังโคตรมากพอตัวเช่นเดียวกันนะจ๊ะ มาที่ที่สามนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง ภาพลักษณ์ดีนิดหนึ่ง ซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายตัวเองหน่อย แล้วก็จิตใจโฟนิดนึงแล้วสิ่งที่ช่วยคุณปังโคตรมาก เกินตัวไปเลยจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงในการโปรดกดเปย์ของขวัญให้ใจด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่องจากก็รบกวน กดติดตามช่องจากสักนิดนึงแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับได้แล้วครับผมอาจารย์จีรพัชกรหมอดูมิทินี่ สวัสดีครับ